วันนี้แม่แอน ทำก้อยเหนียวค่ะแม่แอนจะทำก้อยเหนียว วันนี้ทำก้อยเหนียวให้ลูกๆเขากิน ไม่รู้จะกินอะไรเช้ามาทำก้อยเหนียวค่ะ ใส่เผ็ดก็จะกินยากอีก พริกป่น ผงชูรส ผงชูรส ข้าวคั่วใส่ไปเยอะๆหน่อยค่ะจะได้หอม คนให้เข้ากันก่อนค่ะคนให้เข้ากันก่อน หอมข้าวคั่วข้าวคั่วทำเองค่ะ ข้าวคั่วตำเองโขลกเองเลย ตำลาบเหนียวหอมๆ เนื้อเช้าเช้ามาอยากกินก้อยเนื้อ ซื้อมาตั้งแต่มืดๆนู่นนะคะ ใส่น้ำปลาไปก่อน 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 อันนี้ ดีสดนะคะอันนี้ดีสด เนี่ยดีสด เช้าๆเลยค่ะซื้อมาเช้าๆเลย ซื้อมาตั้งแต่เช้ามืดนั่นค่ะ ใส่ดีสดไปก่อน อันนี้ดีเทียม ดีเทียม อันนี้ดีเทียม ใส่เข้าไปให้พอก่อนค่ะ ช่วงนี้ใส่ให้พอก่อน ถ้าไม่ขมก็ เติมอีกทีหลัง ใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึงค่ะ จะได้เหนียวเหนียวหอมหอม เหนียวเหนียวหอมหอม เนี่ยหอมคงจะพอแล้ว ทีนี้ มะนาว มะนาวใส่ไม่เยอะค่ะซีกเดียวพอ ใส่ซีกเดียวพอ ใส่เปรี้ยวมันจะเหมือน ออกส้มจัดก็ไม่อร่อย นี่ค่ะ นี่ ใส่พริกสดเข้าไปหน่อยนึงจะได้หอมหอมกลิ่น หอมกลิ่นพริกสดค่ะ นี่ แล้วมาลูกๆเขาอยากกินเขาไปซื้อตั้งแต่เช้ามืด ตัวนี้คงยังไม่พอ เอาผงอีกสักหน่อย น้ำปลาอีกนิดนึง นี่ หอม หอมข้าวคั่วเลยค่ะ หอมข้าวคั่วเลย ทั้งหอมแดงซอย นี่ พอแล้วค่ะ พอแล้ว พร้อมเสิร์ฟจานแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลูกๆ เขาอยากกิน นี่ เสร็จแล้วค่ะ